สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ย่องเบาเข้าครัวจะมาพาเพื่อนๆทำกุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีกุ้งค่ะ มีขึ้นฉ่ายนะคะ ต้นหอม ไข่ไก่สองฟองค่ะ พริกแดงนะคะ ไว้แต่งหน้านะคะ กระเทียมสับละเอียดค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ผงกะหรี่ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย เนยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พริกไทยป่นค่ะ นมสด และซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างแรกเลยเราจะนำส่วนผสมนะคะ ลงไปผสมกันก่อนค่ะ มันจะได้ง่ายต่อการทำนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำจานไม่ใหญ่มากนะคะ ทำพอทานสองคนค่ะ จะใช้ผงกะหรี่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือว่าจะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งซองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นตามชอบนะคะ และนมสดค่ะ หรือว่านมจืดก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้กระป๋องเล็กแค่นี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ทุกคน เมื่อกี้เล็กเกิน พอคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ลองชิมรสดูนะคะเพื่อนๆ สามารถเพิ่มเติมในส่วนของซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสหอยนางรมได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบรสจัดกว่านี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตอกไข่แล้วก็ตีไข่ลงไปค่ะ เราจะตีแยกนะคะ จะได้มันจะได้ผสมกันง่ายกว่าค่ะ พอตีไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาลงไปผสมในนี้ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ นำกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ ใส่เนยลงไปครึ่งช้อนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อความหอมอร่อยเราจะใส่ลงไปนะคะ พอกระเทียมแล้วก็เนยผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดให้สุกพอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะเพื่อนๆ พอผัดกุ้งได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องสุกมาก เราก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ และใส่ผงกะหรี่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำนะคะที่เราผสมเอาไว้ค่ะ ค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดให้มันข้นค่ะ พอมันเริ่มข้นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนสักพักหนึ่งก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งผัดผงกะหรี่ของเรา เดี๋ยวเราตักใส่ชามได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาของกุ้งผัดผงกะหรี่ของเรา กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน ถ้ายังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ วันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อน แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บายค่ะ